ข่าวด่วนครับทุกคน เพลงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ติดแฮชแท็กวิดีโอยอดนิยมอันดับที่ 24 ของโลกนะครับ โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าไม่เคยทำให้แฟนคลับผิดหวังจริงๆสำหรับลูกสาวของเราอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ล่าสุดครับเพลง ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องนะครับ ติด 24 ของโลกครับทุกคน เรียกได้ว่าฝ่าด่านเพลงฮอลลีวูดครับ ฝ่าด่านโอ้โหค่ายเพลงดัง ๆ ระดับโลกขึ้นมาอยู่อันดับที่ 24 ครับทุกคน เรียกได้ว่าตอนนี้นะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยสร้างสถิติให้กับวงการหมอลำได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเอาอะไรมาฉุดก็ไม่อยู่แล้วครับ เพลงของน้องเนี่ยเอะอะนะครับขึ้นอันดับโลก เอะอะติดหนึ่งในมาแรง เอะอะขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งของหลาย ๆ ชาร์ตครับทุกคน เรียกได้ว่าตอนนี้นะครับไม่มีอะไรมาต้านอยู่แล้วสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับในความดังของน้องครับทุกคน วันนี้เนี่ยโอ้โหหลายคนลุ้นนะครับ เยอะมากๆกับผลว่าน้องเนี่ยจะติดอันดับโลกหรือเปล่าครับทุกคน ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยปล่อยเพลงมาได้นะครับ เพียง 2 วันเท่านั้นครับทุกคน เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยยอดวิวพุ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็คือทะยานสู่1,500,000 วิวแล้วนะครับ ตอนนี้ยังติดเพลง #1ในมาแรงนะครับ YouTube ประเทศไทยอยู่นั่นเองครับทุกคน และตอนนี้ครับติดอันดับที่ 24 ของโลกครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะทุกคนไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่บทเพลงบทเพลงหนึ่งนะครับจะขึ้นไปอยู่อันดับโลกได้ครับทุกคน ถ้าเพลงนั้นครับทุกคนไม่ปังจริง ยอดวิวไม่พุ่งจริงนะครับ ไม่สามารถไปแตะอันดับโลกได้นะครับ แต่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยโอ้โหน้องทำได้ครับ แล้วอุ๋งอิ๋งไม่เคยทำให้ FC แฟนคลับเนี่ยต้องเหงาหงอยนะ ในเรื่องของการติดชาร์ตการขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งอะไรต่างๆ อุ๋งอิ๋งนะครับมาแรงตลอดเลยครับทุกคน จากศิลปินรากหญ้าสู่ธิดาลำเพลินดาวรุ่งครับ อุ๋งอิ๋งสุดยอดมากๆ วันนี้น้องนะครับต้องบอกได้ว่าเอิ้นฮักนางเอกน้อยเนี่ยก็อยู่อันดับที่ 24 ของโลกเหมือนกันครับในช่วงแรกนะครับ แล้วก็ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ สร้างความว้าวให้กับวงการเพลงหนักมากนะทุกคนทั้งนี้ทั้งนั้นอุ้มอิ้มเคยพูดอยู่เสมอว่าแม้อุ๋งอิ๋งจะอยู่ค่ายเพลงที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ อย่างสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเนี่ยเป็นค่ายที่มีผู้ติดตามแค่ 200,000 ผู้ติดตามเท่านั้น แต่อุ๋งอิ๋งสามารถนำทีมนะครับ แล้วก็นำพาเนี่ยให้เพลงของตัวเองขึ้นไปอยู่อันดับโลกได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ แล้วก็ไม่ใช่ธรรมดาด้วยนะครับ อุ๋งอิ๋งสุดยอดมากจริงๆ ลูก ยอมรับในฝีมือของน้องนะครับ และสิ่งหนึ่งเลยที่ทำให้น้องทะยานสู่อันดับหนึ่งในทุกๆเรดิโอแล้วก็ติดชาร์ตอันดับโลกเนี่ยหนึ่งเลยครับ ความพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเอง ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าอุ๋งอิ๋งไม่เคยหยุดพัฒนาในเรื่องของเสียงร้อง ไม่เคยหยุดพัฒนาในเรื่องของการลำต่างๆ อุ๋งอิ๋งคือคนที่พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนั่นเองครับทุกคน อันนี้คือโอ้โห วันนี้อุ้มอิ้มคือมาดึกๆเลยนะครับ แล้วก็พอ FC ส่งข่าวมาให้นะครับ ก็รีบมาอ่านให้ทุกคนได้รับฟังกันเลยนะครับ วันนี้นะครับขอบคุณ FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับ ที่ส่งมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสได้ดูกันนะครับ ต้องขอขอบคุณมากมายจริงๆ แล้วก็ขอบคุณพี่วุฒิชัยนะครับ ที่ได้มีการส่งมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสดูคนแรกเลย น่ารักมากๆนะครับ แล้วก็วันนี้เนาะยินดีกับความสำเร็จแล้วก็ทุกๆความสำเร็จครับของค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดมากๆ แล้วก็ต้องบอกว่าบอสโจนะครับต้องขอแสดงความยินดีด้วยเป็นผู้บริหารสมองเพชรมากๆ ไม่ว่าจะออกเพลงไหนมาหรือว่าไม่ว่าจะทำเพลงไหนมาให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพลงนั้นต้องปังเพลงนั้นต้องเลิศเพลงนั้นต้องติดกระแสครับทุกคนแล้วก็หนึ่งเลย ชื่นชมกับความสามารถของน้อง ยกความดีความชอบให้กับความมุ่งมานะของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยครับ ซึ่งเป็นคนที่โอ้โห เป็นนักร้องประกวดมาตั้งแต่อายุไม่กี่ขวบเองครับสำหรับอุ๋งอิ๋งนะครับ ทุกคนน้องฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับ เราจะเห็นได้ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นคนที่น้ำไม่เต็มแก้วครับ ไม่ว่าใครจะแนะนำอะไรต่างๆ อุ๋งอิ๋งคือเป็นคนที่พร้อมนะครับ จะนำสิ่งที่ FC แฟนคลับเนี่ยบอกนะครับไปพัฒนาอยู่เสมอนั่นเองครับทุกคนน้องเป็นคนที่พร้อมนะครับจะปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอนะครับสำหรับลูกสาวคนนี้นะ นี่แหละคือรางวัลของคนเก่ง รางวัลของคนทำงานนะครับทำให้เพลงของน้องเนี่ยติดชาร์ตอันดับโลกนั่นเองครับทุกคน ดีใจมากครับวิ่งข่าวกระแสดีใจมาก แล้วก็วันนี้เนี่ยรีบมาแจ้งข่าวให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนได้รับทราบข่าวก่อนใครเลยนะครับ วันนี้ถือได้ว่าน้องทำสำเร็จแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ YouTube Thailand แล้วก็ขึ้นชาร์ตอันดับโลกนะครับ ต้องบอกว่าเกินความคาดหมายสำหรับเพลงนี้นะครับหนึ่งเลยคือเอิ้นฮักนางเอกน้อยเนี่ยสร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการหมอลำไปแล้ว เพลงนี้เนี่ยตอนแรกเราคิดว่าจะไม่ติดอันดับโลกนะครับทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยมีเพลงพี่ลิซ่าใช่ไหมครับที่มาครองหนึ่งในมาแรงค่อนข้างที่จะนานเหมือนกัน แล้วก็ยาวนานมากๆด้วย และวันนี้อุ๋งอิ๋งน้องทำได้แล้วนะครับ วันที่ 31 ที่จะถึงนี้นะครับอุ้มอิมก็คือจะไปสวัสดีปีใหม่ทางด้านพ่อลูกนะบอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ตอนนี้มาลัยพ่อลูกคู่บุญนะครับ ก็ได้ไปแล้วหมื่นนิดๆนะครับ ใครที่อยากร่วมด้วยนะครับ เข้าไปในกลุ่มบ้านฮักเลยทุกคน วันนี้ใครอยากร่วมกับอุ้มอิมข่าวกระแสนะครับ ก็สามารถนะครับ โอนมาลัยได้เนาะในกลุ่มพ่อลูกคู่บุญนะครับ มาลัยส่วนนี้เนี่ยเราจะมอบให้พ่อลูกคนละครึ่งนะครับ เป็นบ้านฮักพ่อลูกเนาะสำหรับอุ้มอิมข่าวกระแสที่ทำขึ้นมา ก็มีจุดประสงค์เดียวกันเลยก็คือรักน้องนะครับ แล้วก็รักพ่อโจด้วยนั่นเองครับทุกคนเนาะเอาเป็นว่าวันนี้ก็ ฝากทุกคนด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เข้าไปเชียร์เข้าไปแชร์เราเข้าไปปั่นวิวเรื่อยๆนะเข้าไปดูวิวเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเรื่อยๆนะครับให้ติดหนึ่งในมาแรงนานๆนะครับครองหนึ่งในมาแรงยาวนานเลยนะสำหรับเพลงของลูกสาวของเรา อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับวันที่ 31 เจอกันใครที่ไปนะชัยภูมิอุ้มอิ่มเนี่ยต้องขับรถจากสิงห์บุรีนะครับไปที่ชัยภูมิ น่าจะประมาณ 400 โลโอ้300 โลเลยนะครับใครที่จะไปงานที่ชัยภูมิเนาะไปเจอกันครับไปเคาน์ดาวน์ด้วยกันนะอุ้มอิ่มก็จะไปเจอพ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับแล้วก็จะเดินทางกลับก็คือไม่ได้พักนั่นเองครับทุกคนเพราะว่าเนื่องด้วยอุ้มอิ่มก็คือรับงานไว้แบบว่าค่อนข้างที่จะแน่นเหมือนกันเกี่ยวกับงานรีวิวอะไรต่างๆนะครับทุกคนก็นะฝากทุกคนด้วยนะครับก่อนจากไปคลิปนี้เช่นเคยครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนเป็นกำลังใจให้อุ้มอิ่มได้นะครับโดยการกดแชร์แล้วก็กดไลค์กดคอมเมนต์มาได้นะครับวันนี้ดีใจกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากๆนะครับใกล้จะปีใหม่แล้วก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนนะครับมีความสุขแล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับเช็คสภาพรถก่อนทุกครั้งก่อนออกจากบ้านด้วยอุ้มอิ่มก็มีเท่านี้จริงๆที่จะบอกกับทุกคนนะให้ทุกคนดูแลสุขภาพแล้วก็เช็คสภาพรถจริงๆซึ่งตอนนี้คือแบบว่าอันตรายเกิดขึ้นเยอะมากรถเยอะมากเลยนะครับประเทศไทยนะครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับนะสำหรับคลิปนี้อุ้มอิ่มจากไปเท่านี้นะครับรักพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนนะครับแล้วก็ดีใจกับลูกสาวด้วยสำหรับความสำเร็จในครั้งนี้นะครับ